Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้หลังจากสงกรานต์หยุดยาวไปหลายวันนะครับ คลิปก็ไม่มีนะฮะ ก็ได้ออกมาตีเหยื่อปลอมนะครับ ไปเห็นจากในกลุ่มมานะครับ เขาใช้กบยางนะครับ สองตัวแล้วก็ลงรูปมานะครับว่า เอ่อ ตีกบยางสองตัวปลาช่อนกัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะมาทดลองเหมือนกันนะครับ ว่ามีเหตุผลอะไรถึงต้องใช้กบยางสองตัวเลยนะครับ ผมมาทดลองนะครับว่าถ้าผมเกี่ยวกบยางไปสองตัวเนี่ย ปลาช่อนมันจะกัดหรือเปล่านะครับ ตัวเดียวผมยังไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ ลองดูนะครับด้วยความอยากรู้นะฮะ ผมก็ใช้กบยาง Jackzo นะครับ เกี่ยวไปเลยครับสองตัว สีเขียวกับสีม่วง <laughs> ดูว่ามันจะกัดไหม <laughs> นี่ โอเคไปชมครับ ฮอก action แรงมาก
Money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money Show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight.
โอ้โห กัดนะครับอยู่ด้วยนะครับแต่มันลื่นล้มตรงนี้ครับ โอ้ยเสียจังหวะล้มปลาหลุดเลยครับ โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ หลุดอีกแล้วครับ อาจจะที่แบบมันมาอย่างนี้นะครับแล้วมันตัวใหญ่ปลาอาจจะกัดเข้าไม่เต็มคำนะครับถ้าปลาตัวไม่ใหญ่จริงๆนะฮะ หรืออาจจะแบบกัด กัดแบบ จังหวะกัดแบบไม่เต็มคำนะครับ ไม่อยู่นะครับโหสองไม้ติดติดกันเลยนะฮะ สุดยอด เดี๋ยว ที่ยืนมันไม่ถนัดนะครับขอบมันสูงนะครับ สองไม้ติดติดกันเลย สรุปว่าผลการทดลองนะครับว่า ปลามันกัดนะครับแต่ว่า วัดไม่ค่อยติดนะครับเพราะ เหยื่อมันโดยขนาดมันมามันมาอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเวลามันมาเออปลามันกัดอาจจะแบบ ไม่เต็มคำนะครับเดี๋ยวลองใหม่ นะฮะ ไม่อยู่ครับผม กัด อะไรอยู่เนี่ย พอส่งมันก็คายนะครับ พอลดคันวัดก็ไม่อยู่นะครับ ปลากัดดีเหมือนกัน <laughs> เอาไม่ได้ครับอ่อนจัดเลย เอาตัวยากมากนะครับ <laughs> โอ้ มันกัดเข้าไม่เต็มนะครับ แต่ปลากัดดีนะครับ ผมต้องเอาให้ได้ครับ ถ้ามันมีปลากัดผมเอาตัวขึ้นมาให้ได้ครับไปชมต่อครับ เวลายังมี กัดไม่โดน ดูปลาไหนจะกัดติดนะครับ เหยื่อปักอยู่กลางตัวแต่ขอตัวเบ็ดปักอยู่กลางตัวเหยื่ออีกตัวนะฮะ นี่ผมว่าถ้าผมเกี่ยวตัวเดียวน่าจะได้หลายตัวแล้วนะครับปลาเนี่ย โอ้ยการทดลองอะไรครับเนี่ย กล้องล้มเลยนะครับ โอ้ย ปลากระสงครับปลากระสง ดูที่เหยื่อกี่ตัวครับสองตัว กระสงเรื่อย โอ้ สำเร็จจนได้ สำเร็จจนได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดเลยแล้วได้ปลากระสงด้วยนะครับซึ่ง แถวที่ผมตกเนี่ยหายากมากๆนะฮะ สู้เบ็ดโคตรมันนะฮะกัดกระจายเลยอ่ะผมน่าจะยืนบังกล้องด้วยมั้ง เป็นปลากระสงไซส์สวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวดูนะครับว่ากัดโดนเหยื่อตัวไหนสีอะไรนะฮะ โดนเหยื่อตัวสีเขียวนะครับ นี่ ตัวสีม่วงอยู่นี่นะ เขียวสองตัวนะครับผมกบยาง การทดลองนี้ถือว่า เอานะ การทดลองนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะได้ตัวจนได้นะครับโอ้โห น่าจะ กี่โมงแล้วเนี่ย ออกมาตอนเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงเจ็ดโมงหน่อยๆนะครับตอนที่ออกมา ตอนนี้แปดโมงห้าสิบเก้านะครับนี่ครับ แปดโมงห้าสิบเก้านะครับเก้าโมงนะครับ มาแล้ว การทดลองผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชม เพราะผมว่าเสียเวลานะครับประโยชน์ของมัน ผมยังหาไม่เจอนะครับว่าประโยชน์ของการเกี่ยวเหยื่อสองตัวตกนั่นคืออะไรนะ นอกจากความสนุกความทะเลนกวนไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชม ถือว่า สุดยอด แต่กระสงตัวนี้ผมว่าจะปล่อยนะครับ ปล่อยดีกว่า นะครับ คลิปนี้ผมก็จะถือว่ามันเป็นการทดลองแล้วกันนะครับปลาก็เดี๋ยวจะปล่อยกลับไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากระสงแถวนี้หาตกยากมากนะครับในชีวิตผมเคยตกได้แค่สามตัวเองนะครับปลากระสงเนี่ย ตัวนี้ก็ไซส์สวยๆเลยครับ แล้วก็มีตัวใหญ่ครับตัวแรกที่ผมตกได้ในชีวิตเลยเลี้ยงไว้อยู่บ้านนะครับไซส์ประมาณหนึ่งกิโลพอดีนะครับเพราะว่าตอนตกได้นี่เก้าขีดนะครับนี่ก็น่าจะ เป็นโลแล้วครับเพราะว่าน่าจะเกือบปีแล้วนะครับที่เลี้ยงไว้ ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยกลับไปนะครับ ไหน อย่างสองตัวนะครับสุดยอด